ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับผมสวัสดิ์ อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม นะฮะ ครับดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆเรื่องนะครับที่ เขตรับผิดชอบของ นะครับเทศบาลนะครับนะเทศบาลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาดนั่นเองนะครับ ควันหลงจากการเผาอ้อยนะครับ จากการเผาอ้อยนะครับผมในครั้งนี้นะครับผม นะฮะ เหตุการณ์เผาอ้อยนะครับนี่ตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมนั่นนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับควันหลงควันหลงก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็ ทีมงานเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็มาออกอากาศนะครับ นะฮะเตือนได้ชาวไร่อ้อยนะครับช่วงนี้ก็ห้ามเผาแต่ถ้าเผาโดนจับปรับแน่นอนก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมช่วงนี้ก็ฝุ่นอ่า เยอะนะครับนะ พี เอ็ม พี เอ็ม นี่แหละครับผม สองจุดห้า อะไรเนี่ยครับ เผาแล้วลามเอาว่าอย่างนั้นนะครับเผาแล้วลาม นะที่อำเภอโนนสะอาดนะจับจริงนะวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะฮะเหตุชาวบ้านเผาใบอ้อย นะที่บ้านหัวฝาย นะหมู่สามตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีอ่าเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วครับผมที่โนนสะอาดก็มีหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นยาบ้ารถแต่งรถซิ่งอันนี้ก็ช่วงนี้อ่าอ่าโฟกัสอยู่ที่ ไร่อ้อยนะครับเผาอ้อยนะกำลังฮิตอยู่นะครับเผาอ้อยนะครับผมนะ เผากันนะครับส่วนมากก็ลักลอบเผา บางท่านก็รู้เท่าไม่ถึงการเขาว่าอย่างนั้นคำคำนี้รู้เท่าไม่ถึงการนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับผมเขารู้กันหมดแล้วนะครับ นะฮะ ทางเทศบาลหนองแวงโนนสะอาดนะเพื่อนำกำลังเข้าไประงับเหตุนะเพลิงไหม้ นะดังกล่าวนะครับไหม้ นะครับส่วนที่เผาไม่ใช่ใครครับ ส่วน นะครับส่วนคนที่จุดไฟนะเป็นชายนะสงวนชื่อและนามสกุลไว้นะครับเป็นชายอายุห้าสิบปีนะครับผมรับสารภาพว่าเป็นคนจุดไฟ เผาใบอ้อยภายในไร่อ้อยของตัวเองจริงแต่ไม่คิดว่าจะ ไม่คิด มันจะลุกลามไป ของไอ้ที่ของคนอื่นไร่ของคนอื่นนะครับผมพยายามจะดับดับก็ไม่ทันนะครับดับไม่ได้นะครับผมเลยแจ้งไปทางเทศบาลหนองแวงโนนสะอาดนะครับเพื่อมาระงับอา เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับผมนะเจ้าหน้าที่ก็ ชี้แจงให้ชายอายุห้าสิบปีนี้ได้รับทราบว่าการเผาอ้อยนี้ผิดกฎหมาย นะครับ อ่าผิดกฎหมายจึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อจะให้สอบสวนได้รู้ว่าอ่าการเผาอ้อยนี้อ่ามีคดีแบบไหนแบบไหนก็จะอธิบายให้อ่าชายอายุห้าสิบปีนี้ได้รับทราบนะครับ นะข้อกล่าวหาว่าเผาอ้อย นะครับอ่าเขาเขาไม่ให้เผาอ้อยนะครับ แต่เผารู้รู้หรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับผมเรื่องการเผาอ้อยเนี่ยอ่าตาอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าข่าวดังเหลือเกินนะครับผมการเผาอ้อยนี่ก็ที่อุดรธานีก็ เขาก็แหมสะพัดนะครับ นะแต่ลุงห้าสิบปีนี้ ไม่รู้อ่าแกทราบหรือไม่ทราบนะครับผมแกเลยเผา ไร่อ้อยนะครับของแกนะครับ แล้วก็ดับไม่ทันคราวนี้ลุกลามไปที่อื่นคราวนี้ดับไม่ทัน กิ่งกลางนะครับไปแจ้งนะฮะเทศบาล ตำบลหนองแวงโนนสะอาดนั่นนะครับเพื่อมาดับเพลิงหน่อยดับไฟหน่อยดังนั้นว่าจะลุกลามกันไปกันใหญ่นะครับจะสร้างความเสียหายอาจจะลามไปถึงไฟไหม้บ้านอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูเหตุการณ์พร้อมๆกันกับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ เชิญครับ ครับผมก็ ไปปุ๊บนะไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้เลยก็แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ นี่นะครับเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับนี่ครับผม นี่ เผาแล้วลามเขาว่าอย่างนั้นที่อำเภอโนนสะอาดนะ เขาบอกว่าจับจริงเขาว่าก็ไม่ใช่อิงนิยายจับจริงๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะไม่ใช่เล่นละครนะฮะฉากสุดท้ายนะครับผมนะจับจริงนะครับผม นะ นะครับไม่ใช่ผักชีโรยหน้าเขาว่าอย่างนั้น นะฮะอ้าวอ่านตามนี้ก็แล้วกันนะครับที่ตัวหนังสือที่ขึ้นให้ดูนะครับผมในการเผานะครับอ้าวลดตัวหนังสือลงหน่อยอ่านี่นะครับผมการเผาลามลุกลามไปทั่วเลยนะครับตอนแรกก็โอเคอยู่นะครับผมอ่าหลังๆมาชักไม่เชื่อใจแล้วมาดับไฟก็ไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ ดับไฟก็ไม่ได้ก็ ต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่เทศบาลนะฮะ ตำบลหนองแวงโนนสะอาดนะครับเพื่อมาให้ดับไฟ นะครับ นี่นะครับผมเพื่อมาให้ดับไฟพร้อมเจ้าหน้าที่ นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาตรวจกันใหญ่เลยนะครับผม แหมกำลังจะนอนหลับบางคนกำลังทานข้าวนะเจ้าหน้าที่เนี่ยยี่สิบนาฬิกานะครับผมสองทุ่มวันวันที่สามสิบนะครับผมสองทุ่มนะครับผมนะฮะแหมบางทีเจ้าหน้าที่จะนอนเข้าเวรแล้วจะพักผ่อนซะหน่อยอะไรประมาณนี้แต่มาเหตุเกิด ที่ไร่ของชายอายุห้าสิบปีนะครับผม นะเผาใบอ้อยนะฮะ แจก็รับสารภาพนะครับแจก็รับสารภาพนะครับ เผาจริงครับผม เผาแล้วไม่ไม่คิดว่าว่าไฟนั้นมันจะลุกลาม ไปรวดเร็วทันใจอะไรขนาดนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับดับก็ดับไม่ได้นะครับ เลยโทรแจ้ง เจ้าหน้าที่เทศบาลหนองแวงโนนสะอาดนะเพื่อมาให้ดับไฟหน่อยเผื่อจะลุกลามไปไหม้มากกว่านี้เขาว่าอย่างนั้น ชายดังกล่าวรับสารภาพนะครับผม นะฮะ ก็นี่ก็ชาวบ้านนะครับ ก็ดูนะครับถ้าเกิดเราลุกลามก็มาไหม้บ้านเนี่ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับผมก็เลยโทรแจ้งนะเจ้าหน้าที่เดือดร้อนเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ก็รีบรุดเข้ามา ที่เกิดเหตุนะครับนะ รถดับเพลิงสองสามคันก็ดับนะโอ้ กว่าเพลิงจะสงบก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ เนี่ยนะครับผม นะ พอ ก็ เจ้าตัวก็ยืนตัวสั่นเลยนะครับผมโอ้โหดับไม่ได้เหนื่อยก็เหนื่อยนะครับดับคนเดียวไม่ได้นะครับผมตื่นตัวสั่นก็รับสารภาพนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปสอบถามสอบถามเรียบร้อยก็นำส่ง แต่พนักงานสอบสวนนะครับเนี่ยนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าลุงเผาทำไมหรือว่าลุงไม่รู้เอาว่าอย่างนั้นเนื่องจากกรณีดังกล่าวนี้การเผา อ้อยนี้มันผิดกฎหมาย อ่าลุงก็รับทราบครับครับครับ ลุงก็ไม่รู้อ่าเอาเรียกตาก็แล้วกันตาก็ไม่รู้ นะครับตาก็เผาเป็นไร่ของตานี่แหละ แต่ว่าอย่างนั้น ก็เรื่องกฎหมุงกฎหมายตาไม่รู้หรอกนะเผาตาม ภาษาชาวบ้านนี่แหละนะครับผม แต่ว่าจะ ให้คดีของลุง ลุงก็ยอมรับสารภาพนะมา นี่สอบสวนไปสอบสวนมาเรียบร้อยนะครับเป็นที่โอเคตกลงรับสารภาพนะครับผมก็ มานี่ครับ นะครับงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโนนสะอาด นะ มาโจโอ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะเอาภาพนี้ก่อนก็แล้วกันภาพนี้แหละครับผม ภาพนั้นก็ ไม่ต้องนะครับนี่ โอ้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่เลยนะครับผม นะลุงคนนี้ก็ยอมรับสารภาพนะครับผม อ๋อรู้เท่าไม่ถึงการ การเผาอ้อยนึกว่าจะไม่ผิดกฎหมายเขาว่าอย่างนั้นเลยเผาไอ้อ้อยของตัวเองนี่แหละ อ่า ไม่ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ไฟลุกลามไปนะครับไฟมันลุกลามหน่อยๆนะลุงตาก็ดับคนเดียวนั้นดับไม่อยู่นะครับต้องเดือดร้อนนะทางเทศบาลหนองแวง นะโนนสะอาด เพื่อเข้ามาระงับเหตุ เพลิงไหม้นะครับโอ้โชคดีโชคดี อ่ะ ลุงก็ขออ่าตาก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยตานะส่วนเรื่องคดีเรื่องอะไรนะก็ดำเนินตามการกฎหมายก็แล้วกันอ่าตายอมรับสารภาพครับ ยังไงแล้ว ครับขอความเป็นธรรมด้วยนะก็ว่าอย่างนั้นอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาคุยกันอ่าตามนั้นครับตามกฎหมายที่กำหนดไว้ว่าเออ อ่า กี่ปีหรือว่ารอลงอาญาก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนอาจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าข้อหานี้มันรุนแรงไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอ้พูดเข้าใจกันนะครับพูดเข้าใจกันแล้วก็ พนักงานสอบสวนก็คงจะสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ เสร็จสิ้นแล้วคงจะลงเอยกันด้วยดีแล้วนะครับผม นะฮะ คงจะลงเอยกันด้วยดีเขาว่าอย่างนั้น อ่ะคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผมการทำผิดกฎหมายหรือว่ายังไงนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมายนะฮะถ้ารู้ว่าผิดกฎหมายเขาก็ไม่ทำนะครับ ลุงอาตาวัยห้าสิบปีแล้วนะครับผม ก็คงหลงหลงลืมลืม นะครับการที่จะกฎหมุงกฎหมายอะไรประมาณนี้เพราะว่าแกอยู่ที่ไร่ของแกเนาะ มันหญ้ารกหรือยังไงก็ไม่รู้แกก็คิดไปนะอยากจะให้ พื้นที่สะอาดแกก็จุด เผาใบอ้อยนะฮะ นะ โอ้ช่วงนี้สปอตไลท์ไปส่องไปที่คนที่เผาอ้อยนะครับหลายพื้นที่เผาอ้อยโชว์ทาง เฟซบุ๊ก ถ่ายทอดสดก็มี นะครับ หลายๆพื้นที่นะครับผม นะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับทางเทศบาล หนองแวงโนนสะอาดนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่ ตำรวจนะสภ.โนนสะอาดนะครับที่มาช่วย ดับเพลิงนะครับช่วยเอารถดับเพลิงไป ดับไฟที่ลุกลามอยู่ที่ ตาวัยห้าสิบปี เผานะครับแล้วดับคนเดียวไม่ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ นะช่วงนี้สองทุ่มเนาะกำลังดูละคร อ่ากำลังทานข้าวนะว่าอย่างนั้น ส่วนส่วนตานี่ก็โอ้ ลงมาไปที่ไร่เลยโอ้ยี่สิบเอ่อสองทุ่มแล้ว คงจะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเผาไฟเพราะว่าอย่างนั้นโดยไม่ได้ไม่ได้แจ้งใครเลยนะครับผม แกก็เผาเผาตามสบายเฉิบนั่นแหละแต่ก็ดูแลควบคุมไฟนะครับ ตอนแรกก็ควบคุมไฟได้อยู่นะครับผมมันมันไม่ลุกลามเนาะลมกระโชกคราวนี้นะครับผมลูกไฟมันก็กระเด็นไปนะโป้งป้าง เอาเอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ช่วงนั้นเอาไม่อยู่แล้วครับนะฮะ โอ้ต้องกิ้งก้างไปเทศบาลหนองแวงโนนสะอาดนะครับผมโอ้หนองแวงโนนสะอาดโอ้โหเมื่อไรรับแจ้งรีบทันทีเลยครับผม นะอ่าประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ลุดไปที่เกิดเหตุนะครับผมอ่าที่ไร่ของชายอายุห้าสิบปีนี่นะครับอ่าช่วยดับเพลิงโอ้ยเหนื่อยไปตามๆกันนะครับผมมืดด้วยนะครับผมนะมืดด้วยทางก็เข้าไร่เข้านาก็ลำบากนะว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับผมอ่ะก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจก็แล้วกันการเผาไร่เผาอ้อยเผาอะไรนี้ต้องแจ้งเทศบาล หรือว่าถ้าพอแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เผาก็อย่าไปเผาอย่าไปฝืนอย่าไปลักลอบเผา นะครับ เนี่ยพอเจอแล้วจับแล้วเป็นไงช่วงนี้เศรษฐกิจเขาไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับผมเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีโอ้ ตาเป็นไงเนาะตาครับผมเอาเผาไปแล้วเจ้าหน้าที่ไม่รู้จะอาติดคุกหรือว่ารอลงอาญาหรือว่ายังไงก็ติดตามนะครับผมนะฮะข่าวคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานมาเพื่อให้ทราบนะครับ ครับขอฝากไว้ด้วย YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับผมเขียนภาษาไทยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม Facebook สวัสดิ์เกิดพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว นะ นะแล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม นะฮะเขียนภาษาไทยเลย ที่ Google นะครับบ้านผือทีวีนิวจะขึ้นมาเป็นหมวดหมู่เลยครับขึ้นมาปุ๊บทันทีเลยนะครับ โอเคนะขอขอบคุณมากนะครับผมนะฮะหมดเวลาลงนะครับผม นะฮะสวัสดิ์เครือพิมายผู้ดำเนินรายการขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู